สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวราชสำนักนะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชทานพระราชวโรกาสให้ประธานองคมนตรีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นประธานองคมนตรีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่
ข้าพเจ้า พลเอกเปรม ติณสู
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรซึ่งพระสงฆ์ที่รับพระราชทานฉันเช้าวันนี้มาจากวัดสระเกศราชวรมหาวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพตั้งแต่ค่ำวานนี้จนถึงเช้าวันนี้ทั้งนี้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าและฉันเพลกำหนดหนึ่งร้อยวันหรือตามกำหนดไว้ทุกโดยมีพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆร่วมปฏิบัติพระในระหว่างพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเช้าด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนอัสสัมชัญเขตบางรักในการพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันกิจกรรมประจำปีของสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ปีนี้จัดงานในหัวข้อการเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยหกสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศสมีกิจกรรมต่างๆได้แก่การแข่งขันจัดบอร์ดนิทรรศการการแข่งขันเขียนบรรยายภาพที่กำหนดให้เป็นภาษาฝรั่งเศสการแข่งขันแสดงละครสั้นการแข่งขันวาดภาพการแข่งขันท่องบทกวีนิพนธ์การแข่งขันตอบคำถามความรู้ทั่วไป การแข่งขันร้องเพลง การแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ และการแข่งขันเขียนตามคำบอก ในงานยังมีนิทรรศการเรื่องภาษาฝรั่งเศสวิทยาการ นิทรรศการ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศส และนิทรรศการที่สถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย สถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทย และสถานทูตโมร็อกโกประจำประเทศไทย ร่วมจัดแสดงเกี่ยวกับการศึกษาและวัฒนธรรมในประเทศนั้นๆสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงก่อตั้งสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทรงดำรงตำแหน่งองค์นายกและองค์นายกกิตติมศักดิ์สมาคม ต่อมาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งองค์นายกกิตติมศักดิ์จนถึงปัจจุบัน สมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทยมีภารกิจเป็นสื่อกลางในการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาฝรั่งเศสในประเทศไทยและประสานงานกับเครือข่ายระดับนานาชาติ จัดกิจกรรมประจำปีเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาทุกระดับทั่วประเทศได้แสดงทักษะด้านภาษาฝรั่งเศส สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงเป็นประธานการประชุมโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีระเบียบวาระต่างๆอาทิการออกหน่วยตรวจสุนัขป่วยโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานครั้งที่หนึ่งณตำหนักทิพย์พิมานจังหวัดนครราชสีมาร่างแผนยุทธศาสตร์การดำเนินงานโครงการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในประเด็นต่างๆอาทิการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในคนและสัตว์รวมถึงการดูแลรักษาโรคพิษสุนัขบ้าในคนการจัดการระบบศูนย์พักพิงสัตว์ รัฐบาลได้จัดทำโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สนองพระปณิธานและพระวิสัยทัศน์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีในการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยโดยทรงห่วงใยในสุขภาพประชาชนโดยมีกระบวนการอย่างค่อยเป็นค่อยไปและให้สัตวแพทย์เข้ามามีส่วนร่วมและให้ความช่วยเหลือในการดำเนินการ
มี ก็มี โคราช
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพในวันนี้มาจากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารและวัดอนงคารามวรวิหารซึ่งสวดพระอภิธรรมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา นอกจากนี้มีการประโคมย่ำยามประกอบด้วยวงสังแตรวงปี่พาทย์นางหงส์และวงปี่ไฉนกลองชนะ ในระหว่างที่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมนั้นโปรดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้สร้างความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดงานเกษตรกำแพงแสนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมทรงเปิดงานเกษตรกำแพงแสนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ ยี่สิบ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงทุ่มเทพระวรกายบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาการเกษตรของไทยและพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสที่วิทยาเขตกำแพงแสนเปิดการเรียนการสอนครบ สามสิบเจ็ด ปี โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการที่จัดแสดงพระราชกรณียกิจด้านการประมงและด้านการเกษตรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตลอดจนผลงานด้านงานประมงพันธุ์ข้าวพันธุ์พืชการส่งเสริมอาชีพและสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นโดยอาจารย์และศิษย์และนิสิตจากคณะต่างๆแบ่งเป็นห้าเรื่องได้แก่ตามรอยพระยุคลบาทจะแสดงปลากัดไตรลงปลากัดที่แพงที่สุดในโลกและการจำลองการเลี้ยงปลานิลตามรอยพ่ออย่างพอเพียงเรียนรู้ทำกินสร้างอาชีพแสดงอาชีพการปลูกพืชน้ำน้อยในนาข้าวการเพาะและการแปรรูปเห็ด ตลาดนัดวิจัยรวบรวมนวัตกรรมผลงานวิจัยของวิทยาเขตกำแพงแสนมาจัดแสดงศูนย์วิจัยข้าวจัดแสดงงานวิจัยและพัฒนาพันธุ์ข้าวที่ทนต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ ผักสวนครัวคู่บ้านสืบสานงานอนุรักษ์พันธุ์ผักไทยจำลองแปลงผักสวนครัวและแปลงผักกระถางสำหรับพื้นที่เมืองและผักสวนครัวต่างๆงานดังกล่าวจัดไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงบำเพ็ญพระกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพมาจากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารและวัดอนงคารามวรวิหารซึ่งสวดพระอภิธรรมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา การสวดพระอภิธรรมพระบรมศพได้นิมนต์พระสงฆ์สองชุดผลัดเปลี่ยนเวียนกันสวดพระอภิธรรมตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนพระพิธีธรรมจะนั่งสวดบนพระแท่นเตียงสวดลวดลายสลักปิดทองประดับกระจกมีเบญจาผ้าขาวระบายสามชั้นคลิปทองแผ่ลวดผูกม่านสองไขที่เสาทั้งสี่เพดานห้อยพวงกลางแต่งด้วยผู้กลิ่นทั้งสี่มุมเป็นอาสน์สงฆ์ภายในลาดผ้าขาวมีหมอนอิงหน้าแท่นทั้งสองตั้งเครื่องบูชากระบะมุกสำหรับทรงจุดบูชา ในตอนเพลหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลทรงเป็นประธานในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคารามวรวิหารและวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร ทั้งนี้พระพิธีธรรมคือสมณศักดิ์ประเภทหนึ่งไม่ได้พระราชทานแก่พระสงฆ์แต่พระราชทานแก่วัดเป็นตำแหน่งประจำพระอารามหลวงซึ่งเป็นพระสงฆ์ที่มีความรู้ความสามารถมีความชำนาญในการสวดรวมทั้งต้องรู้ระเบียบปฏิบัติในงานหลวง ประชาชนจากจังหวัดต่างๆกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ บรรยากาศประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังตลอดวันนี้มีประชาชนจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศต่อแถวเข้ากราบถวายบังคมอย่างต่อเนื่องผู้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกคนจะได้รับภาพพระราชทานแบบใหม่พิมพ์สี่สีขนาด ห้าคูณเจ็ด นิ้วที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเป็นที่ระลึกเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่ประดิษฐานอยู่บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทประดับตกแต่งด้วยดอกไม้สดสามสีได้แก่สีเหลืองสีขาวและสีเขียวรวมทั้งมีดอกไม้ประดิษฐ์เป็นรูปกระต่ายนักษัตรประจำปีพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชประดับอยู่ด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ด้วย ทั้งนี้ในวันที่ห้าและวันที่หกธันวาคมนี้จะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางสำนักพระราชวังจะปิดการจำหน่ายบัตรเข้าชมพระบรมมหาราชวังสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งสองวันแต่เปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้ตามปกติ ช่วงนี้ติดตามศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงธกสนะครับจบข่าวราชสำนักประจำวันนี้ผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ